มันก็ up tier ได้เร็วลีโน่มันก็ดูดีนะ พอริมมันดูไม่ค่อยมีอะไรป่าวะ โปอีนิกหรือว่าต้องเป็นอีโอนิก ถ้าผมไม่ up tier ตรงนี้เป็นไรไหม ผมซื้อซื้อ ลงลง turn หน้าผม up tier ใช้สาม ตัวนี้เหมือนจะ เหมือนจะ justify การไม่ up tier ของผมได้นะ
ยิ้มเห็นฟันทอง เปิดหมวกรับทอง
อาข้างนอกเป็นไงบ้าง
แล้วผม up tier ตรงนี้ ทอนทอนนี่ ผมก็ต้อง double buy ตัวนี้ถูกไหม ผมสามารถทำอย่างอื่นได้ไหม ไม่น่าได้หรอก ผมก็ต้องลง turn หน้า up tier ใช้หก ลงไอ้นี่
ยิ้มเห็นฟันทอง เปิดหมวกรับทอง
ยิ้มเห็นฟันปลอมเปิดหมวกรับทอง สามมันดูไม่ค่อยมีอะไรอ่ะสี่มันยังพอมีลุ้นนะ สี่มันยังพอมีลุ้น
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
tier ซื้อนี่ก่อน up tier ก่อน แล้วลงไอ้นี่ก่อน ฮะ golden ในนี่ได้ Elemental ผมก็จะเบิ่มบั้มเลยนะ ต่อ turn
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
Elemental บุมบัมสลละบะเฮิม บะละเฮิม บะละเฮิม บัมบัม ผม up tier ได้ไม่เป็นไร แล้วผมก็ขายนี่ ซื้อนี่ไว้
แค่ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
แล้วเดี๋ยว turn หน้าผม ซื้อ Elemental สักตัวหนึ่งผมก็ รวยแล้วถูกไหม Win the fight and win the game อยากจะ up tier ตรงนี้ไหมก็อยากอยู่นะแต่ว่าน่าจะต้องตั้งบอร์ดก่อนแล้ว turn หน้าค่อย up tier ถ้าผม dis ผมเอาประดับใหญ่ทีเดียวเลยดีกว่า ตรงนี้ผมไม่ต้องการประดับ ผมน่าจะต้องหา Elemental สักตัว
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
double ไฟมันผมลงไอ้นี่ ผมลงไอ้นี่ ผมขายสามตัวนี้ผมซื้อไอ้นี่กับไอ้นี่แล้วผมก็แล้วผมก็โจโจนี่ก็น่าจะอยู่แล้วปะ น่า
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
turn หกบอร์ดผมหน้าตาอย่างนี้ turn หกบอร์ดพี่หน้าตายังไง ผมก็จะตื่นเต้นเล็กน้อย Blame ผมว่าแล้ว win the fight win the game
หลังจากนี้จะไม่มีทางหันหลังกลับ หลังจากนี้จะไม่มีทางหันหลังกลับ
ต้องหา Intern Effect มาใช้อย่างเงี้ย
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
The duck in this game. The duck in this game. แล้วหน้าผม up tier แล้วซื้อเวนี่อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็เสียบเสียบอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย turn หน้าผมจะมีพอ up tier ป่าวะ อุ้ยไอ้นี่ก็ใหญ่จัง อุ้ยเสมอเว้ย ผมใหญ่จังวะ น่ากลัว
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้งนั้น
ตัวเป็นรอยตัวเป็นรอย เป็นรอย
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
ผมต้องลงไอ้นี่ก่อนลงมา เอ่อ ผม up tier ตรงนี้ถูกไหม ผมจะซื้อ Eye เหรอ Eye of the Earth มาเถอะไม่ใช่ Golden Touch เนี่ย ซื้อนี่ใส่ใครใส่นี่อันนี้จะอยู่กับเราตลอดไป เธอจะอยู่กับฉัน ตลอดไปไหม แต่ไอ้พวกนี้มัน golden ไปแล้วมันหมดติด ดี วาย Shield แล้วเลย ลงไอ้นี่อย่างนั้นก็ลงไอ้นี่นะ ไม่ได้ผมไม่อยากให้มันได้ประดับ Element of Surprise แล้วผม ต้องมา golden ไอ้สองตัวนี้แทน up tier ตรงนี้
พร้อมให้บริการเต็มรูปแบบ
ตัวนี้อ่ะยังไงก็ต้องตัวนี้ถูกไหม ปัญหาผมคือ Murloc
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ผมต้องหาแบบไอ้ Wi-Fi เออผมต้องหา ไอ้ ไซโคนเหรอผมต้องหา Element of Surprise ถูกไหมผมต้อง golden แบบมี Element of Surprise ไม่งั้นผมลำบากแน่ๆบอร์ดผมจะใหญ่แค่ไหนผมก็สู้ Murloc ไม่ได้ นอกจากว่า Murloc มันจะตายไปก่อนที่มันจะได้เกิด แบบไอ้นี่เป็นต้น ผมมี Behemoth สองตัวแล้วพอผมไปได้ Element of Surprise ปุ๊บแม่งก็กลายเป็น Behemoth ตัวเดียวอย่างเงี้ยเหรอ ผมเอาอันนี้ดีกว่า หรือผมเอาอันนี้สองอัน ผมควรจะไอ้นี่หรือไอ้นี่ ไอ้นี่ไปถูกไหม ผมจะหยุด buff board แล้วถูกไหมผมใช้นี่ผมซื้อซื้อนี่แทน เท่ากับว่าไอ้นี่ก็ไปเงี้ยเหรอ ตัวที่ผมควรจะต้องซื้อคือไอ้นี่เงี้ยเหรอ เพราะว่าผมซื้อปุ๊บมัน golden เลยถูกไหม Battle Cry อะ ยังไม่รู้เอามาทำอะไรแต่ปีศาจได้นี่หว่าเมื่อกี้ กินบอร์ด เริ่มเทิมอยู่นะ ผมจะไม่ใช้พวกนี้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
หลังจากนี้จะไม่มีทางหันหลังกลับ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
พอแล้ว
ใครก็คาดไม่ถึง
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
Re-rank เมื่อไหร่รู้ไหมครับ น่าจะประมาณอีกเดือนหนึ่งครับ เขายังไม่ประกาศว่าซีซั่นใหม่มาเมื่อไหร่ แต่ก็ประมาณนั้นนะครับ โดยปกติก็จะประมาณกลางสิงหา ปลายสิงหา ต้นกันยา แถวๆนั้น อืม รอด รอด เท่ากับว่าผมก็ต้องปล่อยไอ้นี่ ปล่อยไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ต้องปล่อยถูกไหมผมลงไอ้นี่ ปรับไอ้นี่ ไปนี่ ปล่อย Enter Effect ผมไปได้ยังวะ
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ปล่อยไอ้นี่ Golden โอ้ไอเออว่ะ ผมลืมไปเลย ถ้าผมทำแบบนี้ มันก็จะ แล้วมันก็จะ golden ในเวนนั้น แล้วมันก็จะกลายเป็น บิ๊กเบิ้มหนึ่งตัว ลงไอ้นี่ Enter Effect ต้องไปแล้วมั้งพอแล้วไหม ตอนนี้มันเป็นอะไร สลับเป็น Attack อะ พอแล้วเนี่ยปล่อยไอ้นี่ไป ลงไอ้นี่ ผมจะได้ไซเคิลแค่นี้ อ๋อไม่ได้นี่ ตอนนี้ตัวปั๊มไอ้นี่ผมคือ เท่ากับว่าไอ้นี่ต้องไปอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้ชิ้นนี้ต้องไปอย่างเงี้ยเหรอ มันก็ดูไม่ถูกต้องว่าวะ
เล่นใหญ่เข้าไว้ ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
ลีโล
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
มันทำผมทำถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่ะ แต่ผมอยาก โกลเด้นในนี่อะ Packing Cyclone ก็ต้องไปถูกไหมผมจะถืออะไรไว้ในมือไม่ได้ ไอ้นี่คือตัวปั๊มทองผมอะถ้าผมปล่อยไอ้นั่นไปปุ๊บ บอร์ดผมมันก็ไม่มีทองแล้ว
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
ก็ต้องปล่อยอ้าว ไอ้เชย โดนจนได้ โดนจนได้สินะ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ไอ้นี่ได้สองตัวถูกไหม ไอ้นี่โจรสลัดโจรสลัดไม่น่าเป็นไรปะ ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่คิดว่าไม่
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
ค่อยๆไต่ขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็สองทีไอ้นี่ก็สองที ไอ้นี่สามไอ้นี่หกทีถูกไหม ผมไม่เจอไอ้นี่เลยแสดงว่ามีคนเล่น Elemental โอ้โห Elemental สี่คนไม่มีใครเล่นหนาไอ้ไม่มีใครเล่น Murloc เลย ไม่เลยอ่ะพวกไม่คิดจะไป Murloc กันบ้างอ่ะ เฮ้ยโจรสลัดแบบใด ไอ้นี่ก็ทองเยอะเหลือเกิน ต้องรีบขายตัวที่ผมไม่อยาก
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ให้มัน
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
Enter Effect มันก็ดีกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้มันแบบอะไรอ่ะ มึงแวบอะไรเพื่อน มึงแวบอะไรเพื่อน
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ตรงนี้เป็นเขตห่วงห้าม
นี่ใช่ทิศตะวันตกจริงเหรอ
ไม่แวบอ่ะ แวบดิ เออแวบอ่ะ เฮ้ย อืมขายนี่ทิ้ง อู้ เติร์หน้าผมต้องซื้อไอ้นี่ถูกไหมเสียบไปนี่ได้ไอ้นี่โกลเด้นไอ้นี่ ดูสินำริ้วเลย ดูได้ถูกไหม อ้าวหมื่นห้าผมแตกตึ้มไปแล้วเหรอโอ้ไอ้นี่จะเท่าไหร่วะเนี่ย ผมต้องหาสแกมถูกไหม เสียบไปก็มีโล่ เออ เอ้ย เอ้ย สุดยอดอัจฉริยะ อัจฉริยะ อัจฉริยะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
เอ๊ะมันอ๋อมัน golden ในนี่เหรอ เอ้ยแต่ผมมีไอ้นั่นแล้วผมไม่จำเป็นต้อง golden มันถูกไหม มีอ๋อแต่ golden แล้วมันยิงไงนี่ มันยิงเท่กว่าไง มึงเข้าใจปะล่ะ เข้าใจคำว่า golden แล้วมันยิงเท่กว่าปะล่ะ มันตีซ้ายตีขวาไงแบ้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 อย่างเงี้ย ปีศาจงับไปนี่อ่ะ อุ้ยเหลือกันสองคนแล้วผมต้องหา scam แล้ว <laughs> ได้เวลาหา scam แล้วแล้วผมก็ buff ไม่มองไม่ดูสี่ดูแปดเลย ถ้าไม่มี scam ผมสู้ไม่ได้แน่นอน ผมต้องหา scam อ้าวแล้วผมไม่ได้เตรียมตัวมา โอ้ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ ยกโทษให้ผมได้ไหมครับ ลืมหา scam ครับผมสนุกสนานกับการ เล่น Elemental เบิ่ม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 
ไหม
หวายไม่กินตัวนี้มาหวาย หวาย เท่าไหร่เนี่ยเก้าพันวะเจ็ดหมื่นนะ เท่าไหร่วะนะ เก้าพันอ๋อนึกว่าเจ็ดหมื่นปะโถ นี่ไงพ่นไฟเลยหน้าเขาให้ เออผมก็ไม่ได้เล็กนะครับ เออแต่ผมก็สู้ไม่ได้นะครับ
กำลังดุเดือดเลย
เฮ้ยลืมต้องอันนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ยอ๋ออ๋อมัน
โอ้โห
triple โอ้โอ
ก้าวหน้าใหญ่แล้ว
ผมลืมไป เฮ้ย ตกโอ้ย <laughs> เมื่อกี้มันเอาแสงส่องมากำลังเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็น Elemental แต่ผมก็แบบไม่ไม่ไม่กูไม่เอาเพื่อน กูต้องการพิษเพื่อน Elemental mean nothing to me เพื่อน but พิษ does
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
อืม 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 อืมพี่แบนโอ้โหไม่ตบพี่แบนวะ เออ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 มันต้องสักเออมันต้องสักโจ๊ะหนึ่งแหละวะลาก่อนเพื่อน ใหญ่มากมั้ง โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ